สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง เปิดมื้อนี้คนมาเต็มเฮือนสาวแพงเลย บ่าวแพงยังฮักกับเขามาพี่น้องเอ้ย รถเข้ามาอันขุดบ่อให้บ่าวแพงเลยไปตอกไม้ไปขนหยังออก หากะแล้วยายอ้วนมาแต่เช้าๆพู้นยายอ้วน มาซอยซี้น เต็มเลย เพิ่นเฮ็ดบุญพี่น้องป้าเม้าเฮ็ดบุญย้ายธาตุ อันนี้ครับ เต็มเลยพี่น้องมีแต่ญาติพี่น้องเพิ่น
ไปหาสอนมาซะเนาะ
มีไผแหน่พี่น้องป๊อดโต หลายคู่หลายคนน่ะเลย ทางในเฮือน ทางเฮือนครัวนี่เต็มเลยพี่น้อง
บ่เลยเฮ็ดตู้ให้นี่นี่มึง
ทางนี้พี่น้อง
มาหลายคน
บ่าวกัปตัน
จับน้ำนั่น ไปคนละทางไว้ยังได้
มา สอบ มาอันจิกทะ
เออเอา
มาออก
จับจับ
นักอะไรอย่าไปทุบมันนะ
<coughs>
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันถือแล้วทางนี้เหลี่ยมมาหูห่างก็เป็นโป้หนึ่ง
จอมมันฮะ
มาแล้วมันทางไหนมันสดบ่
นี่แต่จอมมันเสี่ยงนะกับพ่อเขาอ่ะ
บ่าวที
ดันมาหน่อยนึงค่ะ
สร้างพี่น้องเอ้ย
เออให้มันนะ
สร้างคือมือสั่นนะสร้าง
ระวังยัน
โอ้ยหัวกระจิเบิ้งสิครึ่งให้นี่
ดันกระแทกได้ดันกระแทกได้ ดันกระแทกมาตึกตึกตึกมา เออตึกตึกตึก
เอา
ตึกตึก ตึกตึก
ไป
ไปตึกตึก
ง่ายเป็นตาสิ
พ่อเออเห็นบ่เออ
ทางนี้ทางนี้
ข้างนั้นพัดบ่ได้บัดนี้
เออ
ใกล้เที่ยงแล้วใกล้เที่ยง
ได้แล้วป่ะพอใกล้เคียงนี่มันมันห่างไงยังใครได้นี่แม่เราอ่ะ
เออโอ้บอกทีเลย
อันนี้ของแล้วเราห่างก็ไปนั่น
มีบอกห้องน้ำ
เออ ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจังลูก
โอ้ยอยากมาปี
มันเห็นจังลูก
อ๋อได้มาพี่น้อยก็ยังใครกว่าบางใดมันห่างกว่าเอง
ตัวเทิงเลย
เอาได้บ่
จอมเกมมันก็บ่ได้เอา คือโรเลต
ใส่ไป อ๋อมันอันอยู่แล้ว
ไหนจอมเทิงใส่เท่าไหร่ใส่
เออพระท่านใส่
ใส่จอมเทิงหน่อยมันมันเสี่ยงจังมันอัดเลย
อยู่ เออจอมตัวน่ะหงอยแล้วแหละลม
บ่เที่ยงเลย
ไปกลับ
เอาขึ้นไปเอาน้ำจะจะใส่ต้นจอมมันน่ะเอาแต่มันติด เอาน้ำมันเข่ากับปูนน่ะเอา ขึ้นรถขึ้นเหยียบรถขึ้นเอาน้ำนี่ตีนมึงเหยียบตัวนี้ไว้ บ่มันบ่ทูดดอก เออ แม่นความมันคืออะไรเนาะ
<laughs>
เอา เนี่ยมันอ่อนเนาะ นี่น่ะแถวนี้จิกเลย
จอมมัน เสร็จ
เสร็จออกเลยแล้ว อะไร
พูดมาบัดนี้
เอา มือโลด
เดี๋ยวมือเนาะ
ไม่ได้ล่ะ
บ่น้ำมันไหนคนบอก
พูดแล้วเด้อ
สำคัญเลยมันจอบมันนี่แหละ
โอ้ยลมลมพัดมันรุดไปเลย
เออ เนี่ยมันแหละ นี่นะมันตีนกลับอีกครับ
หินอ่อน ไผก็มักเนาะหินอ่อน
หัว อันข้าวห่าวก็ข้าวอ่อนเหี่ยวได้สะ
<laughs>
เนาะเฮ้ย
เว้าง่ายๆถ้ากันแม่นเฮือนก็ทรงโมเดิร์นเนาะ มักนะ
มัน
คันแม่นเฮือนก็ทรงโมเดิร์นนะหินอ่อนนี่นะ
ดูฮะ
กำลังฮิต
กลับกลับมันดึงไปทางนี้แห้ง
โอ้ยมัน
มาทางดึงมาทางมึงนี่
ไป
จ่อมาหน่อยหนึ่ง เอออีก อีกอีก
อีกเออได้แล้ว
พอแล้วได้แล้ว
ได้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 
ได้แล้วบัด
พูดลายอยู่
ได้แต่
ได้เลยฝั่งนี้จนโหลดอยู่ นี่ให้ตีนมันกลับนี่สิ เนาะ
เอายาแนวมากกับบ่มีประโยชน์หยังเลยเนาะ
ผสมปูนเนาะ ไม่ได้ถึงฟอร์มไงกัน แต่บ่ผสมปูนแบบบ่พอซะ
โอ้ยก็มาสิพ่อ
บ่พออยู่แล้วพ่อเยอะสั่น
คือบ่
อันนั้นดิ
พ่อได้ เวลาไปตีนะมัน
เรื่องอะไรจากกับตกกลางเออนั่นน่ะ
ปิดที่เนาะ เนี่ยพอยังบ่มาเลยเนาะ
มาหมดแล้ว
มาเบิดแล้วหากบ่ทันขึ้นบ่
ยัง
บ่ทันกินข้าวเหรอวะ
ก็เที่ยงทีเดียวเลย
เออ สุดแล้วเลยหักสุดแล้วเลย
พอเบิดแล้วนี่ใส่วัง ใส่ละลายโลดบงคอมัน เออบ้านเฮานี่ปล่อยปล่อยปล่อยเชือกข้าเนาะ
อืม
มันอยู่แถวในเมืองมันก็หอยเห็นแต่กี่อยู่แล้ว
เป็นหยัง
เขาก็ไล่ขึ้นรถเขาลงประตัว ก็แหล่เลยแล้ว
<laughs>
เขาไม่ได้สอเนี่ย มันลงลงกาชัดอยู่ใกล้ๆเขาเองเข้าเดียวนี่เขาเห็นนี่
เออ
สิบเก้านาทีแล้วเลย
เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยไปเห็ดให้มันเปื้อนเห็ดยังไงนั่นน่ะ
อ๋อเฮ้ย อ้าวเดี๋ยวพวกกันเลย
นี่
โอ้เป็นเฮ็ดคักเนาะ
โอ้ทางเก่านี่ครับ
อันนี้เป็นหูพ่อใหญ่พี่น้อง
เออ แบบ
พ่อเฒ่าทุยอันนี้นะ หูพ่อเฒ่าทุย เกิด ทหารเห็นเนาะ เฮ็ดได้นั่นแหละทหาร
ไอ้พวกกับ
เกียงมาเกียง เกียงมาดูไอ้
เกียงกันเดียว
ทหารหลายคนก็บ่เคยเห็นเฮ็ดแบบนี้นะ ไปหลายทหารก็คือ
ได้หกสิบห้าปีก็บุญแล้วคุมื้อนี่
ว้าย
โอ้แล้วแต่
ตอนเที่ยงก็สิมีนิมนต์พระมาพี่น้อง นิมนต์พระสงฆ์มา สันเขา อันนี้ก็ย่อแขกไปนำแล้วพี่น้อง แขกก็เริ่มมาหลายแล้ว ป้าเมาเพิ่นเฮ็ดบุญ แขกก็เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็มาย่อเขาพี่น้องเอ้ย ทางนี้กินพี่น้อง สิถ่ายกินนำหลังดอกทางนี้
ที่มึงเด้อ
เอาหมดแล้ว พี่พี่พี่ เอ้า แบ่งอีกแล้ว อ้าว ก็บอกห้องเอาห้องเอา ข้างนอก ทั้งย่อทั้งกินเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มย่ออาหารเที่ยง
ข้าวข้าว
ของในเฮือนครัว
มันเข่า
จะมาไปทางท้ายดิ
นี่เอาเขา งานกินข้าวพี่น้อง
เออ
เออมัดเลสซิ่ง ฮะใครอยากได้เอ้า ย่อเขาพี่น้องย่อเขาย่อน้ำเลี้ยงแขก อ่ะเฮ้ยอ้วน เฮ้ยอ้วนขี่รถลบไปลบมา ครูบาจอย นี่คือจอยเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้อง หลังจาก ย่อผ้าขาวผ้าน้ำแล้วพี่น้องแขกกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พากันเก็บล้างถ้วยล้างจานซอยกันบัด ปอโธ่ หลายอหลีอะหลอ สะแพงว่ามันคือหลายปานนี้เพิ่นว่า เอ่อ อืม อืม กำลัง ย่อ ถ้วยย่อซ้ำพี่น้อง <coughs> ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องมาฮอนบ่าวแพงสิขอปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี อุ้ยล้างถ้วยล้างจานหลายแท้หลายแท้อยู่ สาวแพงหลายแท้หลายแท้อยู่พี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนล้างสองยกเลยพี่น้อง